คอนโดห้องใหญ่ เจ็ดสิบ ตารางเมตร สอง ห้องนอน สาม ล้านต้นๆใกล้รถไฟฟ้า MRT ทั้งสถานีห้วยขวางและศูนย์วัฒนธรรม ที่นี่คือศุภาลัยซิตี้โฮมรัชดาซอย สิบ ค่ะ ห้องนี้ สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำขนาด หกสิบแปด ตารางเมตร แต่งครบพร้อมเข้าอยู่เลยค่ะเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่แกะกล่องทุกชิ้นเลยค่ะ เห็นอะไรในภาพก็ได้แบบนั้นหมดเลย พื้นที่กว้าง จัดวางฟังก์ชันได้แบบลงตัวเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่อยู่อาศัยจริง ๆ หรือซื้อลงทุนปล่อยเช่าก็คุ้มนะคะ ห้องนั่งเล่นกว้าง ขนาดกำลังดีเลย วางโซฟาโต๊ะกลาง และชั้นวางทีวีมาให้ครบเลยค่ะ มีโต๊ะทานข้าวขนาดสี่ที่นั่งมาให้ด้วยนะคะ ห้องนอน master คือกว้างมาก วางเตียง king size ได้สบายเลยค่ะ มีหน้าต่างบานใหญ่รับแสงตอนเช้าด้วยนะคะ ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะหัวเตียงก็มีมาให้ครบค่ะ อีกหนึ่งห้องนะคะ จะเป็นห้องเปล่า จะปรับเป็นห้องนอนหรือห้องทำงานหรือห้องสตูก็ได้เหมือนกันเลยค่ะ ปรับได้ตามใจเลย ห้องน้ำรีโนเวทใหม่แยกโซนเปียกโซนแห้งมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องครัว built-in ใหม่แกะกล่องพร้อมตู้เก็บของตู้เย็น พื้นที่เตรียมอาหารก็มีให้ครบเลยค่ะทำอาหารได้จริงจังทุกมื้อเลย ใครที่กำลังตามหาคอนโดห้องใหญ่อยู่สบายทำเลดีใจกลางเมืองย่านรัชดา ห้องนี้พร้อมโอนและพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ สนใจนัดชมห้องจริงก็ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะ